โอเคก็สวัสดีครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Shining Land สัตว์เลี้ยงช่วยรบนะครับผม อ่าก็สำหรับในวันนี้นะครับผม ผมจะมาทำการเปิดกาชาสัตว์เลี้ยงนะครับผม อ่านี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของกาชานะครับผม อ่าโดยสัตว์เลี้ยงที่ผมจะมาตามหานะครับผมก็คือสัตว์เลี้ยงธาตุลมนะครับผมแล้วก็ธาตุน้ำนะครับ ก็ถ้าได้ธาตุไฟมาก็อาจจะดีมั้งเพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้ธาตุไฟนะตอนนี้ อ่ะโอเคครับว่าแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาลองดูอนิเมะของมันกันนะครับผมว่าจะสวยน่ารักขนาดไหนนะครับผม ไป อ่าได้สัตว์เลี้ยงห้าดาวมาตัวหนึ่งนะครับผม อ่ะที่เหลือก็เป็นสี่ดาวสามดาวนะก็ถือว่าตรงตามที่เราต้องการอยู่นะครับผมอ่าธาตุลมนะครับ ไปเปิดต่อเลย โอ้โหรอบนี้เกลือครับ ไป อ่ะรอบนี้ได้ตัวหนึ่งละ ปั๊บอ่าโอเคธาตุลม ต่อครับ อ่ามาแล้วตัวหนึ่ง ปั๊บอ่าได้ธาตุลมอีกแล้วเอ้ยเจ๋งว่ะมันเหมือนรู้นะว่าผมต้องการธาตุลมเนี่ยมาแต่ธาตุลมรัวๆเลย เออดีจังไป ต่อรัวๆนะครับผม โอ้โหรอบนี้ไม่มาครับชมไปเมื่อกี้นี่คือไม่มาเลยไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแสงสีส้มมาอ่า มาหนึ่งครับ โอ้ได้ธาตุไฟ หนูแคนดี้โอ้น่ารักจังเลยถือลูกอมด้วย แคนดี้รูปหัวใจนะครับต่อครับผมปั๊บ ดูดาวตก ไม่มาว่ะสีส้มไม่มาว่ะรอบนี้ มันสังเกตจากดาวตกได้เลยเว้ยถ้ามีดาวตกเนี่ยสีส้มมาเนี่ยแสดงว่ามาเว้ย ไม่มาว่ะเผื่อเอ้ยเดี๋ยวนะไม่เห็นดาวตกสีส้มเลยแล้วมันมาได้ไงวะ โอ้โหได้น้องนางเงือกนะครับผมธิดาสมุทรนะครับ โอเคก็ถือว่าเป็นท่าน้ำที่เราต้องการอยู่นะครับผมไป ต่อครับ โอ้โหรอบนี้เกลือครับผมไปต่อ ดาวตกสีส้มมาปะไม่เห็นเลยว่ะแต่มันมานะ เออ ปั๊บ วิสเซลหิมะเหรอโอเคเป็นธาตุน้ำก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ต่อ โอ้โหรอบนี้ไม่มาครับต่อขณะนี้สัตว์เลี้ยงเต็มแล้วนะครับไปอัพดาวก่อนโอเคมาเปิดกันต่อครับยี่สิบแปดครั้งสุดท้ายครับผมไป อ่ามาหนึ่งตัวมันจะมีแบบมาสองตัวสามตัวบ้างปะวะโอเคธาตุน้ำ วาจีดอกไม้นะครับต่อ อ่ามาอีกตัวหนึ่งละ โอ้โหได้ตัวเดิมเลย
Nope.
นะไม่เป็นไรก็ถือว่าได้ธาตุน้ำเนาะก็โอเคอยู่ตอนนี้เหลือแค่เศษนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดไปเลยแล้วกันเศษแปดอันเนี่ยกดแบบข้ามๆไปเลยเนาะ เอ้ย เปิดเศษก็ยังได้อยู่นะโอเค เฮ้ยได้มาสองตัวเลยแบบเปิดเศษอะเดี๋ยวนะคือเปิดเศษแปดใบได้มอน เอส เอส อาร์ มาสองตัวนะครับโอ้ my god แล้วกูเปิดทีละสิบใบไปทำไมเนี่ย อ่ะโอเคครับพอตอนนี้เราสะสมครบใช่ไหมครับถ้าเราเปิด monster หนึ่งครั้งเนี่ยตรงนี้มันก็จะได้มาสิบแต้มนะครับผมก็เมื่อกี้ผมเปิดไปประมาณร้อยกว่าครั้งเนาะก็ได้แต้มมาเท่านี้เลยซึ่งไอหินนี่นะครับผมมันสามารถเอามาแลก monster ได้นะครับผมอ่าซึ่ง monster เนี่ยมันจะเป็นเกรด เอส เอส อาร์ บวกเลยนะครับผมอ่าเห็นไหม เออ หรือว่าจะแลกเป็นกล่อง monster เอส เอส อาร์ ธรรมดาก็ได้นะครับมันก็แล้วแต่เราเล่นเนาะว่าเราจะเล่น monster เป็นแบบไหนนะครับก็เศษเนี่ยมันต้องสะสมให้ครบห้าสิบเศษนะครับมันถึงจะกลายเป็นตัวเป็นๆได้ตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยก็ต้องเก็บไอ้ ตั๋วทำนายเนี่ยมาทำนายอีกให้มันครบ หนึ่งพัน แต้มอีกผมถึงจะมาแลกอีกรอบหนึ่งได้แล้วผมถึงจะได้เจ้าเทวทูตน้อยเนี่ยมาเป็นสัตว์เลี้ยงของผมนะครับผมเอ้าเศษครบแล้วห้าสิบอันเดี๋ยวนะไปแลกมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย จากการฟักไปเลยแล้วกันโชว์ตัวเขาหน่อยไปเทวทูตน้อย ปั๊บ มาแล้ว อ่า ถือลูกอมมาด้วย โอเคเทวทูตน้อยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็มาเปิดกาชาขำๆเนาะสนุกสนุกก็มาดูภาพอนิเมะของมันนะว่าเป็นยังไงดูน่ารักหรือเปล่าเนาะโอเคยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ไปละบ๊ายบาย